ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดนครราชสีมา ได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ไปพลางก่อน จำนวน 684,600 บาท เพื่อดำเนินโครงการส่งเสริมการเกษตร โครงการตามตัวชี้วัด ครั้งที่ 1 เดือนตุลาคม 2566 ถึงเดือนมีนาคม 2567 ได้แก่ 1. โครงการส่งเสริมการใช้สารชีวพันธุ์และแมลงศัตรูธรรมชาติทดแทนสารเคมีทางการเกษตร 2. โครงการ 1 อำเภอ 1 แปลงเกษตรอัจฉริยะ 3. โครงการส่งเสริมอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 4. โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร โดยศูนย์ได้วางแผนการดำเนินงาน รวมถึงวางแผนการผลิตชีวภัณฑ์ตามความต้องการของพื้นที่ทั้ง 8 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการ ผลการสนับสนุนชีวภัณฑ์เพื่อการฟื้นฟูพืชในพื้นที่การเกษตรภายหลังน้ำลด ซึ่งในช่วงเดือนตุลาคมได้สนับสนุนหัวเชื้อราไตรโคเดอร์มาจำนวน 500 ขวด และสนับสนุนเชื้อราไตรโคเดอร์มาชนิดพร้อมใช้จำนวน 550 กิโลกรัม โครงการขยายผลการผลิตและใช้แหนแดงเพื่อลดต้นทุนการผลิตสู่เกษตรกร ภายใต้งบประมาณสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน ดำเนินการร่วมให้คำแนะนำติดตามและประเมินผลการดำเนินการโครงการ ณ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลนาหนองไผ่ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ จากการติดตามและประเมินผลโครงการพบว่า มีแหนเป็ดปนในบ่อพ่อแม่พันธุ์ พบแมลงศัตรูแหนแดงกัดกินทำให้แหนแดงเสียหาย แหนแดงมีช่อขนาดเล็กไม่เจริญเนื่องจากได้รับแสงไม่เพียงพอ เกษตรกรปล่อยแหนแดงลงแปลงขนาดใหญ่ทำให้แหนแดงกระจายทั่วแปลงและไม่ได้กั้นขอบเขตแปลงทดลอง ซึ่งอาจทำให้ผลการทดลองคลาดเคลื่อนได้ ทางศูนย์ได้หารือร่วมกับเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดสุรินทร์และเกษตรกร เพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหาดังกล่าว ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการ กิจกรรมถ่ายทอดความรู้การส่งเสริมการเกษตร โครงการทหารพันดีกองพลพัฒนาที่ 2 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เนื่องด้วยโครงการทหารพันดีได้ดำเนินการตามแนวพระราชดำริและพระราชดำรัส ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่มีพระราชประสงค์ให้ดำเนินการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชแพร่ขยายสู่ชุมชนใกล้เคียง โดยทางศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดนครราชสีมา ได้ดำเนินการถ่ายทอดองค์ความรู้และฝึกปฏิบัติการผลิตขยายชีวพันธุ์ เพื่อใช้ในการจัดการศัตรูพืชในแปลงทดลองเกษตรกรรมในโครงการ การติดตามการดำเนินงานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์ ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดนครราชสีมาได้ร่วมบูรณาการในการดำเนินงานการจัดทำฐานการเรียนรู้ด้านอารักขาพืช และถ่ายทอดความรู้ด้านการจัดการศัตรูพืช ซึ่งดำเนินการตั้งแต่ปีงบประมาณ 2565 ถึงปัจจุบัน โดยจัดทำฐานการเรียนรู้ด้านอารักขาพืชโดยวิธีผสมผสาน ฝึกปฏิบัติการผลิตขยายเชื้อจุลินทรีย์และแมลงศัตรูธรรมชาติ รวมถึงสำรวจติดตามสถานการณ์การระบาดศัตรูพืชและการปล่อยศัตรูธรรมชาติควบคุมศัตรูพืชในพื้นที่ ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา โดยได้ถ่ายทอดความรู้ผ่านฐานการเรียนรู้ได้แก่ ฐานการผลิตขยายเชื้อจุลินทรีย์ควบคุมศัตรูพืช ฐานการผลิตขยายตัวห้ามควบคุมศัตรูพืช ฐานการผลิตขยายตัวเบียนควบคุมศัตรูพืช และการผลิตสารสกัดสมุนไพรควบคุมศัตรูพืช เพื่อพัฒนาศักยภาพนักศึกษาและเสริมสร้างทักษะก่อนออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพต่อไป การดำเนินกิจกรรม 5 ส โดยทุกวันศุกร์ของสัปดาห์สมาชิกทุกคนจะร่วมกันทำความสะอาด จัดห้องทำงานให้เป็นระเบียบ ปรับปรุงภูมิทัศน์รอบสำนักงาน ซึ่งกิจกรรมนี้มุ่งพัฒนาให้หน่วยงานเกิดความสามัคคีมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดี เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานก่อให้เกิดสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดี มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อให้ได้คุณภาพงานที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นไป